มันก็จริงๆแล้วอาจจะเหมือนกับเขียนสีฝุ่นแต่ว่าอันนี้มันเป็นสีน้ำมันซึ่งมันค่อนข้างจะ control ยาก ในแง่ที่ว่าเราจะมาเก็บ
ใช่ค่ะ
detail อย่างเงี้ยมันก็คงจะยากอะใช่ไหม ซึ่งถ้าเป็นสีอะคริลิกเนี่ยผมเขียนสีอะคริลิกมาเยอะตั้งแต่ไปช่วย อาจารย์เฉลิมชัยที่วัดสุทธิแล้วกลับมาทำงานก็เขียนสีอะคริลิกนะแต่หลังเนี่ยผมรู้สึกว่า เราอยากจะเขียนสีน้ำมันแต่ให้มันได้แบบที่เราเขียนไง
อะคริลิก
ตอนที่ไปช่วยอาจารย์เฉลิมชัยอาจารย์ปัญญาที่
ที่พุทธประทีป
ใช่ แล้วไปเจองานของพีระฟลายงานยุคของแบบยุคที่เขาเขียนแบบเนี้ยบอ่ะ ในเทปแกลเลอรี่อ่ะ มันสวยมากอ่ะแล้วมันจะมีงานของ อะไรอะเซอร์เอ็ดเวิร์ดเบิร์นโจนอ่ะที่มันเขียนแบบเป็นแบบ จาก
ใหญ่ๆใช่ไหม
ใหญ่แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไร Golden Stair ก็คือบันไดทองคำแต่ว่าเป็นผู้หญิงที่กำลังเล่นดนตรีเดินลงมานะแต่ว่ามันเขียนเหมือนตัดเส้นแบบ
อุ้ยชิ้นนั้นหนูไปดูอยู่
ตัดเส้นเหมือนกับงานศิลปะไทยอ่ะแล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยฝรั่งมันเขียนได้อะไม่ทำ ผมก็อยากจะเขียน portrait แล้วก็ให้ในแนวที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสไตล์ของผมอ่ะก็คือเขียนเนี้ยบๆอ่ะเขียนแบบเนี้ยบเหมือนจริงๆแล้วผมต้องการที่จะให้มันเป็นลักษณะผสม เหมือน ของศิลปะไทยอยู่ด้วยนะไม่ใช่ว่าเขียนเป็น paint แบบ
เป็น portrait
เป็นว่าแต่ว่า
แบบสากล
มีตัดเส้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนศิลปะไทยผสมอยู่อ่ะ จริงๆมันก็มาจากไอ้ที่ผมไปดูงานพีระปลายมาใช่ไหม อย่างอันเนี้ยเป็นหลานของภรรยาผมเขาบวชหน้าไฟให้ตาเขาใช่ไหมแล้วทีนี้เนี่ยผมก็จับมาแมทกับ อันนี้เป็นถาปัตย์ของวัดใกล้ๆทำเนียบอ่ะ
วัด
วัดเบญจมบพิตรทีนี้ผมก็เอามุมมาแล้วก็เมคแสง
วัด วัดเบญจมบพิตร
ให้มันแบบมีแสงตกอะไรอย่างเงี้ย คือเพื่อเอารูปมาเพื่อนี่ก็เมคเอาเองก็แต่ว่าสร้างบรรยากาศใหม่ให้มันรู้สึกว่าให้มันมีความสงบความนิ่งมีสมาธิอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าการผมก็ไปถ่ายหลานมาก็แบบเขาก็เห็น feeling เขาสวยเงี้ยเราก็อยากจะเอามาเขียนถ่ายทอด ส่วนงานชิ้นนี้ก็มันก็เป็นเรื่องของจริงๆแล้วมันก็มีเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอะ ในวัดไทยเนี่ยมันจะมีผสมจีนใช่ไหม
สถาปัตย์ ใช่ค่ะ
ส่วนรับอิทธิพลของจีนมานะ
ตอนสมัยรัชกาลที่สาม
ใช่แล้วก็มันก็จะมีเนี่ยพวกกระถางพวกอะไรของจีนเนี่ยผสมอยู่แล้วผสมกับไทยซึ่งมันก็กลายเป็นวัฒนธรรมที่มันกลมกลืนกันไปอ่ะเราก็อยากจะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่มุมนี้นะผมก็จับมาใส่อีกนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราก็อาจจะเมนใหญ่ มาร่างให้มันมี เป็นเรื่องของเทพรักษามันอาจจะมีความหมายว่า จริงๆแล้วสิ่งต่างๆที่เป็นวัฒนธรรมของไทยเนี่ยมันเหมือนมีเทพมีเทวดารักษาอยู่ในความหมายของผม ประมาณนั้น นะ ส่วนวัดนี้ก็มา
อันนี้รู้เลยวัดอรุณ
วัดอรุณแต่ว่าพระนี่ผมถ่ายมาจากเนรเนี่ยผมถ่ายมาจากที่วัดเรียบ
ใช่ค่ะ อ่าวัดเรียบ
วัดราชบูรณะ
อ่า
แล้วก็เอามาแมทกันเพียงแต่ว่าอันนี้ผมอยากจะเน้นไงเน้นสิงโตหินนะก็คือเป็น เรียกอะไรสิงโตหินของจีนอ่ะที่ก็มาวางเรียงไว้ที่วัดอรุณอ่ะแล้วก็แต่ว่า
อันนี้ อันนี้เป็นตัว อับเฉา
ไอ้นี่ก็ไม่ใช่ที่วัดอรุณนะมันเป็นวัดบวรไอ้วัดมหาธาตุเนี่ยเพราะว่าปกติแล้วมันจะวัดอรุณเนี่ยเขาจะเป็นทอง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ผมเขียนต้องการให้ไม่คือไม่ให้ทองมันเด่นอ่ะแค่ต้องการให้เห็นเป็นลายนั้น
แสดงว่าต้นแบบก็คือไม่ได้มาจาก
วัดเดียววัดเดียว
ไม่ใช่หมายเดียวผมเอามา match
วัดเดียวกันเลยก็คือเอาจากหลายที่มา
ผมเอามา match กัน
แล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศ
แล้วก็เราก็มาใส่บรรยากาศของเราเองเพื่อที่จะให้มันตามความคิดของเราว่าเราอยากได้บรรยากาศอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่ามันอาจจะมีที่มาอย่างเช่นว่าวัดอรุณเขาก็จะตั้งสิงห์เรียงกันอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เอามาใส่ แล้วก็สร้างสีบรรยากาศ ถ้าเราจะเขียนจากมุมจริงมันก็ได้แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราไม่สามารถจะถ่ายมุมนั้นได้เพราะว่ามันจะติดทั้งพวกรถพวกไอ
ค่ะ
สังเกตไหมว่ามันจะมีทั้งสายไฟฟ้าสารพัดเลยแต่นี่ผม
อืมใช่ใช่
ตัดทิ้งหมดไงผมไม่ต้องการให้สิ่งนั้นเข้ามาปนเพราะเราต้องการจะโชว์เพียงแต่ว่า
ค่ะ
อันนี้มันศิลปวัฒนธรรมของจีนนะที่มันมีของจีนผสมของไทยอยู่อะไรอย่างเงี้ย เราเลือกแต่สิ่งที่แบบเรียกว่าอะไรมันเป็นงานที่มีคุณค่าจริงๆอ่ะเราเพราะถ้าเขียนในแง่ของ
อืม
realistic เลยก็คือเราต้องไปถ่ายมุมที่มันหินแตกๆหรือว่าไอ้ที่มันเป็นแบบซุ้มที่มันแตกมี อะไรเสียบเอาไว้อย่างนี้ใช่ไหมถ้าอย่างนั้นมันก็เป็นแบบ
อืม
realistic แท้ๆที่เราเขียนซึ่ง ผมคิดผมต้องการนำเสนอคนละอย่างกัน เทคนิคเหรอ
ค่ะ
แทบจะไม่เรียกเทคนิคเลยนะ
เขาค่ะ
คืออย่างเช่นว่าอย่างเนี้ยผมก็ไปถ่ายรูปมาใช่ไหมแล้วเราก็สเก็ตอ่ะพูดง่ายๆเราสเก็ตมุมเนี้ยเราก็มองเรื่ององค์ประกอบ
อ
ในวัดอะไรเนี่ยมันืจะมีอย่างของไทยผสมอยู่ด้วยใช่ไหมแล้วก็มีของจีนเนี่ยจริงๆแล้วมุมนี้มันไม่มีแต่ว่าเราก็
ม
เมค
อยากจะทำให้มัน
เมคขึ้นมาหน่อย
จับมุมอ่ะก็คือถ่ายเราไอตอนที่ไปถ่ายรูปก็คิดอยู่แล้วว่าจะต้องถ่ายแบบมุมเนี้ยแล้วก็เอามาใส่อย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
ถ่ายเก็บ detail เก็บรายละเอียดมาด้วยแล้วก็มาสเก็ตพอสเก็ตปุ๊บแล้วเหมาะแล้วก็มา
ค่ะ
ถามว่า คนอื่นก็อาจจะมีมุมดีกว่าผมก็ได้
บรรยากาศความงามอะไรเงี้ยมันดูสงบแล้วไม่วุ่นวายอย่างเงี้ยแบบเข้ากับบรรยากาศในวัดมันต้องประมาณนี้ครับ
ชอบ
อืม
บรรยากาศโดยรวม
มุมมองค่ะการจัดมุมมองที่เกิดขึ้นทำให้เกิดอารมณ์ที่แบบพี่เขาต้องการสื่อออกมาอย่างชัดเจน
อ่า
ส่วนใหญ่ก็จะ สเก็ตก่อนแล้วก็แบบนี้สเก็ตไป
ค่ะ
ผมเคยลองด้วย Photoshop อะแต่ผมยอมรับว่าผมสู้พวกนี้ไม่ได้ ผมพอทำเสร็จแล้วนะ ไม่ไหวอะมือดีกว่า ใช่ไหมมือดีกว่าเราสเก็ตอะสเก็ต
อืม ค่ะ
เสร็จหรือไม่เสร็จแต่ว่ามันก็ยังได้แบบคือเราขยับขยายง่ายพอ Photoshop เนี่ย มันคนละรุ่นแล้วอะเราพยายามจะใช้ให้เป็นแต่มันไม่เป็นอะ
หนูว่ามันใช่ค่ะมันก็จริงค่ะพี่เหมือนกับหนูยังรู้สึกนะว่าระหว่างสเก็ตมือกับสเก็ต
อืม
Photoshop อะบางครั้งสเก็ตมือจะเคลียร์กว่า
ใช่
แต่เราอาจจะใช้ Photoshop ในเวลาแบบรับจ็อบอะไรอย่างเงี้ย
ไวกว่า
คือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมจะใช้
อ่าดีกว่า
Photoshop แบบเขาเรียกว่าอะไรอะพยายามจะสร้าง plan ขึ้นมาแล้วก็สร้าง แล้วปรากฏว่ามันไม่ได้บางทีเราตีบเราจะดึงตีบก็ดึงลำบากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อแค่นั้น
รู้ว่าการ copy แล้วให้มันนั่นพอไฟล์มันเริ่มใหญ่ปุ๊บเครื่องผมก็เรียกว่าอะไรมันเริ่มอืดอะปริ้นมาหรือไม่ก็นั่งจากจอสเก็ตอะ มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะเราทำมาอย่างนี้มานานแล้วมันก็ชินแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็เราก็ทำอย่างเงี้ยอย่าไปฝืนมันเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ทำตามที่เราเป็น
โอเคค่ะ
ขอเรียนเชิญท่านที่สนใจงานศิลปะ มาชมงานศิลปะของกลุ่มจิตรกรไทยนะครับเพราะว่ามีศิลปินที่มีชื่อเสียงอย่างอาจารย์เฉลิมชัยอาจารย์ปัญญาอาจารย์สมภพแล้วก็ใครต่อใครอีกหลายๆคน แสดงอยู่ที่นี่ถือว่าเป็นงานใหญ่ของกลุ่มจิตรกรไทยทีเดียวเพราะว่าจิตรกรไทยก็ครบรอบ 24 ปีซึ่งก็นานพอสมควรครับ ก็ขอบคุณมากสำหรับท่านที่มาชมงานนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่สมัยที่ผมเรียนเนี่ยมันก็ยังไม่เยอะขนาดนี้นะเราไปวัดผมจำได้ว่าตอนที่ผมเรียนเนี่ยก็เรียนปีหนึ่งปีสองก็ต้องไปดออิ่งไปอะไรที่วัดโพเรายังไม่เห็นในสิ่งพวกที่วัตถุหรือว่าอะไรที่มันรกรุงรังขนาดนี้ใช่ป่ะเรายังจำภาพนั้นได้แต่ว่าพอตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย โหเข้าไปในวัดทุกที่เลยอ่ะมันเต็มไปด้วยหลังคารถเต็มไปด้วยแล้วบางทีก็เอาอะไรไม่รู้ไปสุมไว้อะ
อืม
ทั้งที่เราก็รู้สึกเสียดายมากเลยนะไม่อยากให้เข้าไปทำแบบนี้แต่เราก็ไม่บอกใครไม่ได้เพราะว่าเราก็ไม่มี power พอที่จะไปบอกคนในวัดหรือว่าคนที่บางทีเขาก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยเขาอยู่จนเคยชินไงความเคยชินของเขา
อืม
ที่เขา บางคนน่ะเขาขายของอยู่ข้างวัดอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีป้ายมีอะไรเต็มไปหมดเลย
รถเข็น รถเข็นไปใช่ไหมมันทั้งที่เรารู้สึกว่าทำอย่างนี้นะบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยอาจจะเสื่อมไปได้ เพราะฉะนั้นในแง่มุมนี้ผมมองว่าต่างเกิดขึ้นในความศิลปะ